ไม่คิดว่ากระบะจะทำได้ดีขนาดนี้ค่ะ
ผมว่าเกินคาดนะครับ
ลื่นมากเลยครับแบบไม่รู้สึกเลยครับว่าเปลี่ยนเกียร์แล้ว
ซิ่งก็ซิ่งได้ครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ
เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นครับ
วันนี้มาทดลองขับที่โค้วยู่ฮะสำนักงานใหญ่ครับขอนแก่นครับจริงๆก็รอนะครับตั้งแต่ได้ยินข่าวนะครับถามน้องเซลมาพักหนึ่งนะครับพอบอกว่ามีทดลองขับก็เลยรีบมาทดลองขับวันนี้นะครับ
เมื่อกี้ได้ไป test drive มาก็เพิ่งเคยขับกระบะเป็นครั้งแรกก็รู้สึกขับเร็วเร่งได้แรงแล้วก็ช่วงล่างก็โอเคไม่คิดว่ากระบะจะทำได้ดีขนาดนี้ค่ะ
ดีมากนะครับผมว่าเทคโนโลยีและระบบที่ให้มาเหมาะกับสมัยใหม่นี้
เครื่องมันนิ่มกว่าขนาดขับแรงๆเหมือนไม่รู้สึกอะไร
เริ่มบอกตัวมันว่าจ้ะเหยียบคันเร่งมัน speed มันไวอ่ะจ้ะ
เปลี่ยนเกียร์แบบลื่นมากเลยครับแบบไม่รู้สึกเลยครับว่าเปลี่ยนเกียร์แล้ว smooth มากครับ
จังหวะจะเบรกก็เนียน
smooth มากค่ะไม่ได้รู้สึกถึงแบบว่าการกระตุกหรือกระชากอะไรเลย
นิ่งจ้ะบ่สะดุด
เครื่องไม่ใหญ่ไม่เล็ก ขับเท่านี้ก็สนุกแล้วครับผมว่าประหยัดน้ำมันด้วย
ระบบการต่อเกียร์รถนี่ดีมาก
ดีค่ะแซงคันหน้าได้แน่นอนค่ะ
ซิ่งก็ซิ่งได้ครับแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่อง 2.2 เขารู้สึกว่าแรงกว่า
อยากให้มาทดลองขับกันเยอะๆนะครับจะได้รู้ว่ารถดีมากครับช่วงล่างก็ดีไม่คิดว่าจะเกินคาดขนาดนี้ครับขับดีขับสนุกอยากเปลี่ยนเป็น 2002 เลยครับ
ต้องลองจ้ะต้องมาลองเบิ่ง
ต้องมาลองครับต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับเราจะรู้ว่าดีแค่ไหนครับ
แรงขึ้นเร็วขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น
แรงขึ้นเร็วขึ้นประหยัดขึ้น
ทดลองขับแล้วดีจริงๆครับ
ทดลองขับแล้วดีจริง
The Force of Future ใหม่ ISUZU 2.2 Ddi MAXFORCE พลังใหม่กำหนดโลก